นั่งร้านต้องออกแบบดีไซน์เสียก่อน วางแผนให้แน่นอนจะตั้งแบบไหน บันไดขึ้นลงต้องมีให้คนขึ้นผ่าน toe board นั่งร้านต้องล็อกเอาไว้ให้ดี ป้องกันอุปกรณ์ตกหล่นลงมา handrail ต้องล็อกแน่นหนา bracing นำมาใส่ให้ได้สเปค เช็คเสาตั้งตรง โครงสร้างล็อกแน่นหรือยัง ตรวจดูอีกครั้ง มีจุดบกพร่องตรงไหน หากไม่ปลอดภัย ต้องรีบแก้ไขให้เร็วไว อย่าปล่อยทิ้งไว้ อาจมีภัยตามมา ติดตั้งหรือเสร็จ ต้องเคลียร์อุปกรณ์ลงมา กำหนดเวลา ต้องเคลียร์ลงมาให้จบ หากเคลียร์ไม่จบ มีผลกระทบด้านความปลอดภัย ช่างทุกคนต้องจดจำเอาไว้ หากงานเสร็จเมื่อไหรต้องเคลียร์เลียทันที สิ่งสำคัญช่างนั่งร้าน อย่าลืมเกาะเกี่ยว safety harness อย่าให้มีเคสสิ่งเลวร้ายตามมา safety ทุกคนเป็นห่วงนักห่วงหน้า กลัวพลาดตกลงมา จะได้รับอันตราย ผมฝากนะครับเนี่ย
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยโอ้โหตบมือหน่อย
ทุกคนต้องปฏิบัตินะ
อ่า
เริ่มตั้งแต่สตาร์ทเลยนะ อันนี้ผมแต่งมาโดยเฉพาะที่นี่ประมาณ4-5 วันผมเขียนขึ้นมานะ เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ผมฝากด้วยนะ